สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ มื้อนี้สิพาเฮ็ดข้าวต้มนะคะข้าวต้มผัดนะคะเนาะข้าวต้มนะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวดำค่ะม้วนแล้วเรียบร้อยนะคะ ใส่กะทิใส่น้ำตาล เกลือนิดหน่อยค่ะ หวานมันปรับได้นะคะเพื่อนๆหวานมันปรับได้นะคะ อร่อยค่ะนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนนะคะใส่กะทิใส่น้ำตาล เกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวดำนะคะ ข้าวเหนียวดำนึ่งสุกร้อนๆนะคะ ก็เอาทุกอย่างมาผสมกัน หวานมันปรับได้ตามชอบนะคะ ไส้ของเราค่ะ ไส้ขนมก็จะเป็นอันนี้นะคะ มันม่วงค่ะ มันม่วงกวนนะคะ มันม่วงนี่ก็จะใส่น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาล ใส่กะทินะคะ ก็นำไปผัดนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อย น้ำมันด้วยนะคะ ใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้ รสชาติก็จะหวานมันอร่อยค่ะ อันนี้เรียกไส้มันม่วงนะคะ แล้วก็มีไส้นี้ค่ะ กล้วยค่ะ ใส่กล้วยด้วยนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ ชอบแบบไหนก็ใส่ได้เลยนะคะ แล้วก็เตรียมใบตองด้วยนะคะ อันนี้เป็นใบตองค่ะ อันนี้เป็นใบตองนะคะ ที่ต้องเตรียมนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือที่เราห่อแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นข้าวต้มที่เราห่อแล้วเรียบร้อยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เอาไปนึ่งจ้านะคะนำไปนึ่งนะคะ นึ่งไม่นานค่ะกะให้แบบว่าข้าวจริงๆข้าวเราสุกแล้วนะคะ ก็นึ่งประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีก็ได้นะคะเนาะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆห่อข้าวต้มนะคะ